สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุดท้ายเรื่องทนายเรื่องชัยพล ก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลายที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้สังคมเลยและไม่รู้จักทนายอาชีพเลย แต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอมด่าว่ากระทบ กระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมองเสื่อมเสียศักดิ์ศรีไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีการแบ่งเป็นทนายชื่อดัง ชื่อไม่ดังทนายส่วนกลาง ทนายภูธร เขาเรียนมาเหมือนกันแค่อยู่ต่างที่กันผมอยากถามทนายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังว่าพวกเรา จะเป็นกันแบบนี้ ตามน้ำลายพวกบ้าๆหรือสรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลย และที่สำคัญเพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆทนายที่ด่าดูถูกวิชาชีพตนเองก็คือคนที่ถมน้ำลายรดฟ้าสุดท้ายน้ำลายสิ่งเน่าเหม็นก็กลับมาหาตนเอง เหมือนคนที่ดูถูกตนเองตลอดชีวิตการเป็นทนาย ทนายดังคนไหนทำคดีไม่เคยแพ้บ้างยกมือขึ้นมันมีแพ้มีชนะขึ้นกับพยานหลักฐาน คุณธรรมของทนายและกึ๋นสิ่งที่เกิดขึ้นดังไม่ดังออกสื่อบ่อยๆสรุปเก่งแต่มีคุณธรรมไหม มันน่าเคารพที่ไหนกันผมว่าน่าขำที่สุดและน่าสมเพชมาก จริงไหมพี่น้องทนายทุกท่าน ทนายนะจ๊ะไม่ใช่เทวดา ปลอ ด้วยความเคารพในวิชาชีพและ ทนายพี่น้องทุกท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างเช่นคนแรกนะครับใช่ครับผมก็บ่นมานานเหมือนกันจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีใครสำนึกหรือออกมายืดอกรับผิดชอบเลยแม้แต่น้อยยังจะดิ้นไปต่อ ส่งลูกกันไปตามลำดับ ไม่ละอายใจกันบ้าง หากรักกันจริงน่ะ มันก็แค่มารวมหัวกันแชร์ความคิดเห็นเสนอแนะแนวทางที่ดีให้แก่ลุงป้าแต่นี่มันมีผลประโยชน์ยอดไลฟ์ยอดวิวและหน้าตาเข้ามาร่วมด้วยผลลัพธ์มันจึงออกมาอย่างที่เราได้ รับรู้กันครับสงสารก็แต่ลุงพูดได้คำเดียวเลยว่าแค่หายใจก็ยังผิดเลย ยิ่งไม่เปิดโอกาสให้ได้แสดงเหตุผลอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่ มิหนำซ้ำมีศึกเข้ามาประชิดตัวรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นรอบนอก รอบในที่อ่อน ต่อแรง ยุ แรงเสี้ยม จนแตกเหล่าอีก ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลเรียกยูทูบเบอร์มาสอบถาม ใครโพสต์ อ้างปม ระดมเงิน ห้าถึงสิบ ล้านบาท จ้างทนายอนันต์ชัย จากกรณีที่ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความชื่อดัง เปิดใจไม่รับทำคดีให้กับลุงพลหรือชัยพลวิภา และสมพรหลาโพหรือป้าแตน เนื่องจากไม่ให้เกียรติ และไม่ให้ใจ ย้ำ หากติดต่อมาก็ไม่ทำให้อีก และทำคดีให้กับคนดีเท่านั้น ล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ลุงพลหรือชัยพลวิภาได้เรียกเหล่ายูทูบเบอร์มาสอบถามเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ได้โพสต์ถึงทนายความวงเล็บทนายอนันต์ชัยชัยเดชว่าได้ค่าจ้างจำนวน ห้าถึงสิบ ล้านบาท ทำให้ทนายความไม่สามารถรับทำคดีลุงพลได้ นั้นจริงหรือไม่ ลุงพลนะครับได้กล่าวต่ออีกว่ากรณีทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความที่ไม่รับทำคดีในวันนี้ ทนายได้ออกมาแถลงว่าจะไม่รับทำคดีแล้ว ทางทนายได้ยกเรื่องราวต่างๆ เข้ามาบอกแค่ว่ายูทูบเบอร์ไปนำเสนอเรื่องเสียหาย ว่าได้รับค่าจ้าง ห้าถึงสิบ ล้านบาท จากนั้นลุงพลได้ถามยูทูบเบอร์ก็บอกว่าไม่มีใครพูด โดยก่อนหน้านี้ลุงพลยอมรับว่าได้ติดต่อไปจริง คุยกับทนายจริง โดยบอกว่าจะปรึกษากับทีมงานก่อน แล้วจะให้คำตอบ ลุงพลกล่าวต่ออีกว่าพยายามเช็คข่าว ตั้งแต่มีคนไปโพสต์ว่ามีการติดต่อทาบทามทนาย อจุด ทำให้ฮือฮาทั้งประเทศ ตนจึงรีบโทรไปหาจ่าเอ็มวงเล็บ เอ็ม ยู ไนน์ Channel ว่าเอาข่าวนี้มาจากไหน ใครเป็นคนพูด จ่าเอ็มบอกว่าเอามาจากโพสต์ เรื่องนี้มีแค่ทนายวิทย์ คุณนที ป้าแตน และตนเท่านั้นที่รู้ มีทนายติดต่อมาหลายคน แต่ก็ยังไม่รับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระ หลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความหมายให้ใจของทนายอนันต์ชัย คำว่าให้ใจของทุกคนแตกต่างกันไป ไม่มีใครรู้ว่าจะให้ใจคนแต่ละคนแบบใดวิธีใด บางคนให้กล้วยแขกเราชิ้นเดียว เราก็ซาบซึ้ง ให้น้ำจอกเดียวเราก็ชื่นใจ เดินผ่านมาทักทาย เราก็รู้สึกดี สมัยโบราณนักรบขี่ม้าไปที่กระต๊อบหลังหนึ่ง ด้วยความกระหายน้ำ มีหญิงสาวตักน้ำใส่จอกยื่นให้ นักรบซึ้งใจมาก ต่อมาก็มาขอหญิงแต่งงานเพราะน้ำใจ ให้ใจของทนายมีความหมายอย่างไร ไม่มีใครทราบ เอฟ ซี ลุงหลายแสนคน นักข่าว คนใกล้ตัว ทนายรวมทั้งคนทั้งประเทศไม่มีใครรู้ความหมาย คนที่ทราบมีอยู่คนเดียวคือ ทนายอนันต์ชัยที่บอกความหมาย ให้ใจนี้ว่าลุงไม่เอ่ยชื่อทนาย ฟังดูแปลกมากที่ทนายไม่รับ เพราะไม่พูดชื่อทนาย ลุงตั้งใจเงียบไม่เอ่ยชื่อ ท่านทนายก็เพราะให้เกียรติ ทนายรอฟังแถลง ถ้าลุงเอ่ยชื่อว่าติดต่อทนาย ลุงก็ผิดอีก ที่เอาชื่อทนายมาขาย สรุปลุงนิ่ง หรือพูด และทำอะไรก็ผิดหมดอย่างที่ลุงพูดจริงๆ คำว่าค่าทนาย เขาถามว่าก่อนหาทนายมีใครบ้างไหม ไม่ตระเตรียมเงินไว้ จ่ายค่าทนาย เอฟ ซี ลุงรวมทั้งลุงป้า เร่งขายของเพื่อเตรียมเงินก็ผิดหรือทนายอนันต์ชัย ใครเขาจะรู้ว่าทนายจะทำฟรี ถ้าทนายไม่บอก ทนายทำฟรีก็เป็นน้ำใจ ของทนายของท่าน ซึ่งท่านรู้อยู่ในใจตัวเอง การเตรียมเงินคือการดูถูกทนายอย่างนั้นหรือ ถามว่าทนายพูดแบบนี้ได้อย่างไร ทนายเอาความหมายในใจตนเองมาตัดสิน บอกว่าคนอื่นทำไม่ถูกได้ด้วยหรือ ทนายไม่รับทำคดีลุงป้าโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดต่อทนายเลย เอาความในใจมาบอกคนอื่น ทำไมไม่ถูก ลุงมาขอความยุติธรรม โดยให้ทนายช่วย นี่ก็คือน้ำใจที่มอบให้ทนายแล้ว ขอให้ทนายเห็นใจคนบ้านนอก กกอก ซึ่งเรียนน้อย จะให้ลุงนึกคิดถึงคำว่าให้ใจของทนายซึ่งเรียนสูงได้อย่างไรครับ เพื่อนกรุณาคอมเมนต์ด้วยเหตุผลอย่าต่อว่าทนายรุนแรง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าแตนได้ฝากถึงน้าแต่ โดยได้พูดผ่านทาง YouTube ดังนี้ครับ ไม่อยากจะพูดว่าใคร แต่ถ้าสติสตังมันไม่กลับมา สงสารพ่อกับแม่บ้าง ส่วนลุงกับป้าเนี่ยนะ มาถึงจุดนี้แล้ว สู้มาขนาดนี้แล้ว ไม่มีใครทำร้ายลุงกับป้า ทุกคนรู้ดีว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครทำให้มันเกิดขึ้น แต่ป้าก็ไม่เคยโกรธนะ ป้าให้อภัยตลอดนะ ไม่มีใครยุแยงป้าขึ้นได้หรอก ป้าเป็นตัวของป้าเอง ป้าแยกแยะออกได้ อันไหนดี อันไหนชั่ว ถ้าอันไหนไม่ดี เราก็คัด เพราะว่าเรามีสติ มีความคิดนะ ถ้าอันไหนไม่ดีเราก็แยกแยะ อันไหนไม่ดีก็ไม่ทำ อันไหนดีเราก็ทำ อันไหนทำให้พ่อแม่มีความสุข มันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าอันไหนทำให้พ่อแม่มีความทุกข์ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถ้าเกิดเป็นคนแล้วโตมาขนาดนี้ ไม่รู้จักแยกแยะ ยังให้คนอื่นจูงจมูก จูงจมูก เหมือนหมาเนี่ย หยุดได้แล้วนะ ทำตัว จริงๆก็ไม่มีอะไร ไปห้ามหรอกนะ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ บ่นบ้าง ให้พูดบ้าง เดี๋ยวจะเป็นใบ้ ค่อยก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ให้พูดบ้าง ไม่มีใครดูเราผิดไปหมดทุกคน และไม่มีใครดูเราถูกไปหมดทุกคน ขายไปแล้วของน่ะ ตอนขายของไม่มีใคร เข้ามาดูเท่าไหร่ พอดีว่าจะหยุดเลย บ่นปิดท้ายนิดนึง